สวัสดีครับพี่น้องหนุ่มสกลคนอีสานครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้พี่น้อง ผมก็จะมาพูดถึงการให้อาหารในแม่หมูหลังคลอดของฟาร์มเฮาเนาะพี่น้องว่าเฮานี่ให้แบบใดเนาะพี่น้อง อาจจะแตกต่างกับฟาร์มอื่นนะพี่น้องหรือว่าอาจจะแตกต่างจากที่อื่น หรือว่าอาจจะแตกต่างจาก ที่พี่น้องเห็นกันอยู่เนาะพี่น้องกะบ่ผิดเด้อพี่น้องกะบ่ผิด สำหรับแต่ละที่แต่ละหม่องการให้อาหารแม่หมูหลังคลอดก็จะแตกต่างกันเนาะพี่น้อง แต่ว่าในฟาร์มของเฮานี่พี่น้องจะมีการจัดการ ที่ เป็นแบบฟาร์มใหญ่ๆเขาจัดการกันพี่น้อง การให้อาหารแม่หมูหลังคลอดนี่เป็นปัจจัยสำคัญนะพี่น้อง หลังจากแม่หมูคลอดแล้วเนาะพี่น้อง ปัจจัยสำคัญอย่างแรกก็คือว่าการให้อาหารที่เหมาะสมนี่เฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่ มีน้ำนมในการเลี้ยงลูกที่ดีเนาะพี่น้อง ปัจจัยอย่างที่สองพี่น้องเฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่ สุขภาพหรือว่าร่างกายนี่บ่ซูบผอมมากเกินไปเนาะพี่น้อง อย่างต่อไปเนาะพี่น้อง ก็เป็นอย่างที่สำคัญที่สุดเลยพี่น้องก็คือ หลังจากหย่านมแล้วพี่น้อง หลังจากหย่านม จะเฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่กลับมาเป็นสัดได้ไวพี่น้อง การให้อาหารที่บ่ถูกต้องหรือว่าการให้อาหารที่บ่เพียงพอพี่น้อง หรือว่าการให้อาหารที่มากเกินไปก็จะเฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่ กลับมาเป็นสัดได้ยากพี่น้อง หลังจากแยกลูกหย่านมไปพี่น้อง ถ้าเกิดว่าหลังจากแยกลูกหย่านมไปพี่น้อง แม่หมูของเฮานี่อ้วนเกินไป ปัจจัยอย่างแรกพี่น้อง ผสมบ่ติดพี่น้อง อันนี้ค่อนข้างที่จะสูงเลยพี่น้องสูงเลย พี่น้องลองสังเกตเบิ่งเลยพี่น้อง ถ้าเกิดว่าแม่หมูตัวใดที่แบบ มีตัวที่อ้วนเนี่ยพี่น้อง ถามว่าเป็นสัดบ่เป็นสัดพี่น้อง แต่ว่าผสมติดเนี่ยค่อนข้างที่จะยากพี่น้องยาก แต่ถ้าเกิดว่าแม่หมูตัวใดที่หลังจากแยกลูกจากนมไปแล้วนี่พี่น้อง มีร่างกายที่แบบ บ่อ้วนเทอะทะพี่น้อง ก็แสดงว่าแม่นั่นนี่ให้น้ำนมลูกดีเนาะพี่น้อง แล้วก็จะเป็นสัดไวผสมติดง่ายพี่น้อง ก็เดี๋ยวไปเบิ่งสูตรหรือว่าเทคนิคในการให้อาหารในแม่หมูหลังคลอดในฟาร์มของเราครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับ สำหรับในฟาร์มของเราเนาะพี่น้อง การให้อาหารในแม่หมูหลังคลอดนี่พี่น้อง จะเริ่มจาก หนึ่งกิโลครับพี่น้อง หลังจากมื้อคลอดเนาะพี่น้องโอ้มันบ่ค่อยเห็นเนาะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเสร็จให้พี่น้องเห็นก่อน อันนี้ก็จะเป็นถังเนาะพี่น้องถังอาหารที่แบบวัดเป็นกิโลเนาะพี่น้องมีมีขีดมีมีการตวงอย่างดีเด้อพี่น้อง มีการตวงอย่างดี สูงสุดจะได้อยู่ สี่จุดสอง กิโลพี่น้องต่อต่อครั้งเด้อพี่น้องต่อครั้ง สำหรับการให้อาหารหลังคลอดเด้อพี่น้อง อย่างเช่นแม่นี่เนาะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าคลอดแล้วพี่น้อง คลอดเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องคลอดลูกมาเบิดแล้ว มื้อนี้นี่พี่น้องมื้อนี้เขาจะให้เริ่มต้นที่หนึ่งกิโลพี่น้อง ให้เริ่มต้นที่หนึ่งกิโล หลังจากมื้อต่อไปพี่น้องเขาจะเพิ่มขึ้นครั้งละห้าขีดพี่น้อง จากหนึ่งกิโลก็เป็นหนึ่งกิโลห้าขีดพี่น้องมื้อมื้อมื้อต่อมา แล้วก็มื้อต่อมาอีกพี่น้อง มื้อที่สองหลังคลอด มื้อที่สองหลังคลอดเฮาก็ให้เป็นสองกิโลพี่น้อง มื้อที่สามหลังคลอดก็ให้เป็นสองกิโลครึ่ง มื้อที่สี่หลังคลอดก็ให้เป็นสามกิโลแล้วก็เป็นสามกิโลครึ่งสูงสุดเฮาจะให้แค่สามกิโลครึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาจะแบ่งเป็น สองรอบพี่น้องแบ่งเป็นสองรอบในการให้อาหารพี่น้องเพราะว่าอาหารของเฮานี่จะมีการผสม วิตามินโปรตีนและก็ ส่วนผสมที่แบบเป็นแร่ธาตุต่างๆเพิ่มในอาหารพี่น้องเพิ่มในอาหาร การให้อาหารสำนีกะถือว่าเพียงพอเนาะพี่น้องเพราะว่าโปรตีนหรือว่าแร่ธาตุต่างๆสารอาหารต่างๆมันมีหลายพี่น้องมันมีหลาย จะเพียงพอในการให้อาหารของแม่หมูของเฮาพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่าฟาร์มพี่น้องนี่ เป็นอาหารที่เป็นอาหารแบบกระสอบนะพี่น้อง ผมก็อยากแนะนำให้พี่น้องนี่ ซื้อ วิตามินนะพี่น้องวิตามินมาผสมในอาหารแล้วก็แร่ธาตุรวมนะพี่น้องมาผสมในอาหารให้หมูของเฮากินกับพี่น้อง เพื่อที่จะเพิ่มวิตามินแร่ธาตุต่างๆในอาหารพี่น้อง จะเฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่ มีการผลิตน้ำนมที่ดีพี่น้องแล้วก็มีการเลี้ยงลูกที่ดีเนาะพี่น้อง จะเฮ็ดให้แม่หมูของเฮาบ่ซูบผอมมากเกินไปพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่า ฟาร์มพี่น้องนี่จะให้เป็นอาหารกระสอบเลยก็ได้พี่น้องแต่ว่าผมก็อยากแนะนำให้เป็นแบบ ให้เป็นสามรอบพี่น้องเช้าหนึ่งรอบเที่ยงหนึ่งรอบแล้วก็เย็นอีกหนึ่งรอบพี่น้องการที่เฮาให้อาหารสามรอบนี้พี่น้องก็จะช่วยเพิ่ม การกินของแม่หมูของเฮานี่ดีขึ้นพี่น้องแล้วก็ และก็จะเฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่มีการ ผลิตน้ำนมได้หลายขึ้นพี่น้องสำหรับฟาร์มพี่น้องที่ บ่มี แร่ธาตุหรือว่าบ่มีวิตามินบ่มีหยังเสริมเนาะพี่น้องผมก็อยากแนะนำให้เป็นการให้อาหารสามรอบพี่น้องต่อหนึ่งวันพี่น้อง พอครบกำหนดวันแยกลูกหย่านมนะพี่น้องเฮาก็สิงดอาหารในแม่หมูเด้อพี่น้อง การงดนี่ก็เป็นการงดทั้งวันเลยพี่น้องงดเช้างดเย็นครับจะบ่ให้กินเลยพี่น้องภายในมื้อนั้นเนาะ เพื่อที่จะเฮ็ดให้แม่หมูนี่พี่น้องได้ดึงพลังงานในร่างกายออกมาใส่ให้มันเบิดพี่น้อง จะให้เขาเกิดความเครียดแล้วจะเฮ็ดให้เขาเป็นสัดไวพี่น้องเป็นการ เป็นการกระตุ้นอีกทางนึงครับพี่น้องเป็นการกระตุ้นอีกครั้งนึงเนาะเฮ็ดให้เขาตกไข่ได้ไวพี่น้อง ส่วนมากแล้วเนาะพี่น้องแม่หมูของเฮานี่หลังจาก แยกลูกจากนมไปแล้วจะเป็นสัดวันที่สามวันที่สี่พี่น้องหลังจากแยกลูกจากนมไปพี่น้องส่วนมากจะเป็นสัดประมาณนี้ครับจะบ่ซ่ากว่านี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสูตรนะพี่น้องเป็นสูตรหรือว่าเป็นเทคนิคการให้อาหารที่จะเฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่มีน้ำนมให้ลูกกินหลายแล้วก็ กลับสัดได้ไวพี่น้องหลังจากแยกลูกหย่านมไปครับพี่น้อง แล้วก็มื้อหย่านมเด้อพี่น้องเฮาก็จะฉีดวิตามิน A D สาม E เนาะพี่น้องฉีดเข้าไปห้าซีซีครับพี่น้อง เพื่อบำรุงเฮ็ดให้เขานี่กระตุ้นการตกไข่พี่น้องในแม่หมูครับสำหรับเทคนิคการดูแลแม่หมูหลังคลอดก็จะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องจะเป็นง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อส่วนสำหรับการทำวัคซีนนะพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดอยากรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปนี้พี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแนะนำการทำวัคซีนพี่น้องวัคซีนหลังจากแม่หมูคลอดลูกมาแล้วเนาะพี่น้องเฮาควรที่จะให้วัคซีนอย่างแน่เด้อพี่น้องเด้อก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดสนใจคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องถ้ามีพี่น้องสนใจผมจะเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนำกันครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ